วันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับรถยนต์ MG ให้มากขึ้นนะครับ ผมนั้นรู้จักรถยนต์ MG มาตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจในประเทศไทย จนกระทั่งมีโอกาสได้มาเป็นลูกค้าของรถยนต์ MG จึงอยากจะทำความรู้จักรถยนต์ MG ให้มากขึ้นไปพร้อมๆกันกับคุณผู้ชมครับ ถ้าเอ่ยถึง MG ย่อมต้องนึกถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัว นั่นคือความเป็นไดนามิกแบบอังกฤษ ที่ถ่ายทอดผ่านทุกองค์ประกอบของ MG นับตั้งแต่ลักษณะทางวิศวกรรม พฤติกรรมการขับขี่ การออกแบบทั้งภายนอกและภายใน รวมถึงสมรรถนะและช่วงล่าง ที่ทำให้ผู้ขับขี่เพลิดเพลินไปกับการควบคุมรถที่แม่นยำและสนุกสนาน ขณะที่มีความปลอดภัยแบบอุ่นใจ วันนี้ว่าด้วยการร่วมมือกันของบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ระดับโลกอย่าง SAIC Motor ที่เป็นบริษัทผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในจีน ผู้เป็นเจ้าของแบรนด์ MG และเครือเจริญโภคภัณฑ์ บริษัทชั้นนำของประเทศไทย ผู้ขยายธุรกิจไปทั่วโลก ทำให้แบรนด์ MG เข้ามาสู่ตลาดประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง แบรนด์รถยนต์ MG ในไทยมีความโดดเด่นในเรื่องเทคโนโลยี ความทันสมัย และความคุ้มค่า ด้วยแนวทางดังกล่าวทำให้เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย และการสร้างความรู้สึกที่เหนือความคาดหมายให้กับลูกค้าคนไทย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่แตกต่าง โดดเด่น และให้มากกว่ารถยนต์ในท้องตลาด อย่างหลังคาซันรูฟในรถยนต์ขนาดเล็ก สีตัวถังแบบทูโทน หรือการให้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในรถที่ครบครัน และยังตอบรับกระแสโลกดิจิทัล กับการเป็นสมาร์ทคาร์ด้วยการติดตั้งระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ iSmart ที่ทำให้คนกับรถสามารถสื่อสารกันได้ ไม่เพียงเท่านั้น MG ยังให้ความสำคัญในด้านความปลอดภัย โดยได้พัฒนาเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ ที่มีประสิทธิภาพเทียบเท่าระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับที่ สอง มาใส่ในรถยนต์ MG และการนำเสนอรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ บี อี วี รวมถึงรถยนต์ที่ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Plug-in Hybrid MG ไม่หยุดแค่การมีรถยนต์พลังงานทางเลือกให้คนไทยได้ใช้ แต่ยังได้เร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอย่างครอบคลุม อย่างการติดตั้งสถานีชาร์จไฟฟ้าแบบเร็วภายใต้ชื่อ MG Supercharge ซึ่งถือเป็นการสร้างความมั่นใจให้ผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า MG ได้เป็นอย่างดี และนำไปสู่การเกิดสังคมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย MG ได้รับการตอบรับจากลูกค้าคนไทยเป็นอย่างดี ทำให้เราได้เห็นรถยนต์ MG หลากหลายรุ่นวิ่งอยู่บนท้องถนน ครอบคลุมทั้งในกลุ่มรถยนต์นั่งและรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ ยิ่งไปกว่านั้น MG ยังได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในกลุ่มรถยนต์ เอส ยู วี ของตลาดเมืองไทยได้ในระยะเวลาไม่นาน และมีส่วนแบ่งทางการตลาดในกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้าสูงเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสิ่งที่ MG ต้องทำให้เหนือความคาดหวัง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า นั่นคือบริการหลังการขาย MG ให้บริการด้วยความเข้าใจ ใส่ใจ ผ่านบริการหลากหลายรูปแบบ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า รวมถึงการให้บริการที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันอยู่เสมอ และเพื่อให้บริการลูกค้าได้อย่างครอบคลุมมากยิ่งขึ้น MG มีแผนขยายเครือข่ายผู้จำหน่ายให้ครอบคลุมทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่งภายในปีนี้ จะเห็นได้ว่า MG มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาในทุกๆด้าน เพื่อให้ผู้บริโภคคนไทยได้รับประโยชน์และความคุ้มค่าสูงสุด เพียงแค่สัมผัส แล้วคุณจะรัก MG